โอ้ ไม่เจอกันนานในรอบหนึ่งปี ผีโม่ครับ โอ้คันนี้นี่ คุณพ่อมาหรือคุณลูกเนี่ย ฮะคันนี้เนี่ย เอ๊ะน่าจะเป็นคุณพ่อนะ โอ้ <laughs> คุณคุณครับเด็กกาขาว เส้นทางครับฝุ่นตลบอบอวน ผมขี่เข้ามานี่มองได้แทบไม่เห็นนะขี่ตามรถดำเมื่อกี้ <laughs> เอา หามุมก่อนเอามุมไหนดี อยู่ตรงนี้ป่ะตรงนี้ตรงมันร่มครับตรงนี้ โอ้ ทักทายเท่าแก่นิดหน่อยครับ แกน่าจะ ไปเอาเสบียงเลยมั้งไปเอาน้ำปะนะหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านตากวนครับ สวัสดีทักทายแซมซ้ายมาทุกคนด้วย เอฟ ซี โซนฝั่งนี้แฟนพันธุ์แท้ รกในตำนาน อัดเต็มกล่องครับน่าจะเป็นงานเหมา แต่ถึงเมื่อ พงกัก ถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี่โว้อยู่ไม่ได้หรอกนี่หายใจไม่ออก <laughs> ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่ารถดำกี่คัน แต่ว่าที่ผมเข้ามานี่ก็ สามแล้วเนาะ สามหรือสอง ดูพี่โม่หน่อยครับ นานๆได้เจอกัน นี่ก็ชื่อทีมอะไรเนาะผมก็ลืม เอาเด่นคู่สระครับพี่น้องตอนนี้สระตรงนี้ก็ น่าจะเป็นสระหัวใจ อันนี้รถขนครับอันนี้เป็นยูดีนะ เป็นสันยูดีครับ ฟันเนี่ยหายคมมาแล้วฟันทูมมาแล้วนะ เอส เอช ร้อยสามสิบ อันนี้รุ่นหกครับไม่เอี่ยม เข้าปีที่สอง รถดำก็ทยอยเข้ามาแล้วครับ เดก้า ทรงเดิม กระบะใหญ่ กระบะใหญ่มาก ฝาข้างนี่หกสิบมั้งนี่ ใหญ่จัดนะพี่น้องคันนี้ เสียงเดิมๆเลย สองหนึ่งศูนย์ครับ ข้างข้างฝาน่าจะเป็นหก เอช เอช ถ้าคู่ตัวสองหนึ่งศูนย์ไหม มุงกี้นี่ยางเลื่อมเลย เสียงนิ่มมาก ดินก็ หลวมๆครับเพราะว่าเป็นคูสะมันก็จะมีความหลวม ก็น่าจะตักง่ายกว่า การขุด เอาลอกนานะเอาแบบลอกนานะเพราะว่าขุดลอกนาตอนนี้มันก็เข้าปลาย จะเข้าปลายเดือนมีนาแล้วดินมันก็แข็งหมดแล้วครับ ตรงไหนมีหญ้าเยอะหน่อยนี่ก็โอ้ ยิ่งขุดยากครับ แต่ตักเอางี้จะเร็ว มันง่ายครับอุ้มเอาอุ้มเอาเลย เร็วมากครับซูมิโตโม่นี่ ผมว่าไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันเลยครับ คู่พระคู่นางเขาก็ต้องโกเบโก้เลย พอๆกัน โอ้ โอ้ใส่ดินเยอะมาก โอ้มีรถหล่อมาด้วยครับ มีมีสองคันนะไม่รู้คันไหนสายแปรด มันมีร็อกสายแปรดด้วยนะตอนนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ต้องรอกันครับผมคันนู้นก็คันขาว มีคันขาวคันนี้ก็ผมจำได้อยู่ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์คันนี้น่าจะเป็น ซี เอช เค ครับ อูปัญญารุ่งเรืองยนต์ จัดจานยานชุมพล อู้ มาตรฐาน โอ้วันนี้เสียงดีนะ แพ็คคู่เลยพี่น้อง อันนี้ก็อูปัญญาเหมือนกันครับ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ซี เอช เค เอาจอดคู่หน่อยครับอยากถ่ายรูป รถหล่อๆ โอ้เดี๋ยววนไปไหนนะเดี๋ยวจะไปกลับรถข้างในปะ โอ้ยกลับเนี่ยให้มัน ผมอยู่ฝั่ง ทิศใต้หมู่บ้านครับ อยู่บ้านตะกวน เราไปเสาะกูนมาให้เฮ้ย ไปที่ตรงไหนเนาะนี่ ยังไม่ได้ถามเลยนะ โอ้ เอามาครบรอบแล้วครับ นิ่มๆครับพี่น้อง สไตล์ทอเอส อาจจะเป็นเอสแหละ แน่นอน โอ้ โอ้ เงือกไปล้อ ต้องทนครับอัดคลิปฤดูนี้มันก็ต้องทนต่อฝุ่นหน่อยฝุ่นเยอะ พร้อมด้วยอากาศร้อน อ่ะ น่าจะครบกันครับพี่น้อง ครบกันพอดีกับ คันนี้ครับ ผมจำชื่อไม่ได้เด้อชื่อทีมงานอะไรผมจำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะตามมาดูที่เทครับพี่น้อง ครบรอบครบคันกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดี มีครอบครัวที่อบอุ่นครับ สวัสดีครับ